สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของอาหารดีมีประโยชน์ครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ อาหารที่มีประโยชน์ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนเรา เพราะร่างกายของเราต้องการอาหาร เพื่อช่วยในการเจริญเติบโต และป้องกันโรคอาหารที่มีอยู่มากมายหลายชนิด ซึ่งอาหารที่มีประโยชน์ต่อตัวเราคือ อาหารหลักห้าหมู่ครับ เช่น หมู่ที่หนึ่ง เกี่ยวกับเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆครับ ต่อไปหมู่ที่สอง เกี่ยวกับข้าว แป้ง และน้ำตาล ต่อไปหมู่ที่สามครับ ผักต่างๆ หมู่ที่สี่ ผลไม้ต่างๆ และหมู่ที่ห้า ไขมันจากพืชและสัตว์ครับ ดังนั้นเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วด้วยนะครับ ต่อไปอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ในปัจจุบันอาหารมีอยู่มากมายหลายชนิด ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็ยังมีอาหารบางชนิดที่แทบจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายน้อยมาก และอาจทำให้เกิดโทษต่อร่างกายตามมาได้ ยกตัวอย่างเช่น การปวดท้อง ท้องเสียฟันผุ เป็นโรคอ้วน เป็นอันตรายต่อไต เป็นต้นครับ อาหารที่เด็กๆไม่ควรเลิกกิน เช่น ของหมักดอง น้ำอัดลม และช็อกโกแลตครับ อาหารที่เด็กๆไม่ควรเลิกกิน เช่น อาหารที่มีแป้งและไขมันมากครับ ทั้งสองภาพเลยครับ นี่คืออาหารที่เด็กๆไม่ควรกิน ต่อไปเป็นใบงานครับ คำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนผังความคิดดังนี้ครับ ผังที่หนึ่งก็คืออาหารที่มีประโยชน์ เดี๋ยวไปดูผังที่สองครับ ผังที่สองก็เกี่ยวกับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ผังแรกเป็นผังเกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งครูจะแยกมาทั้งหมดสองผังครับ ให้นักเรียนเขียนแยกกันนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงและสมบูรณ์ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ